สวัสดีครับชาว GURU channel นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ รถ Isuzu นะครับ D-Max ปี 2009 นะฮะ ก็เป็นรถของผมเองก็อาจจะมีหลายๆคนที่ เคย ติดตามคลิป Isuzu หลายๆคลิปนะฮะว่า สายระบายไอนะฮะ ใส่ ตรงไหนแล้วเราทำเองได้หรือเปล่า หรือว่าเราต้องให้ ช่างเขาทำให้ นะครับวันนี้นะครับ เราสามารถทำเองได้ DIY นะครับ โดยใช้สายระบายไอที่เราสามารถหาซื้อได้นะครับ ผมเองหาซื้อที่ แอป Shopee นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่า สายระบายไอที่เราเอามาใส่ในรถเจ้า Isuzu 2009 เนี่ย ใส่ตรงไหน และใส่เพื่ออะไร แล้วเหตุผลที่ต้องใส่เนี่ย ไอมันจะระบายลงตรงไหนได้บ้างนะฮะเราติดตามกันครับเดี๋ยวผมพาไปดูเจ้ารถ Isuzu ผมก่อนนะฮะ นี่คือ Isuzu นะครับปี 2009 นะฮะ วันนี้จะพาไปดูนะด้านไหนนะเปิดรถนะฮะเราก็เปิดรถ นะฮะ เราก็เปิดฝากระโปรงเลยนี่ฮะ นี่นะฮะ แล้วเราไปดูกันครับ นะ ฝากระโปรงรถตรงไหนและยังไงนะ ฮะก็เรามาดูเครื่องนะฮะนี่เจ้า Isuzu นะครับปี 2009 เครื่อง Common Rail นะฮะ 2.5 นะครับผม เห็นไหมฮะ ตรงนี้ กับ ตรงนี้ เราก็ถอดท่อยางที่มันเชื่อมระหว่างเครื่องนะฮะ ระบายไอเข้าตัวท่อ แล้วจะดูดเข้าเทอร์โบเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ ทำเองง่ายๆครับ by DIY นะครับอันนี้กับอันนี้ผมซื้อมาในแอป Shopee นะฮะ หาซื้อได้ หากใครต้องการเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับใต้วิดีโอคลิปตัวนี้นะฮะ แล้วถามว่าตัวนี้ ผมเอาปล่อยลงที่ไหน นะฮะ ลงข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ นี่ฮะ นี่ เนี่ย นี่เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ ลงตรงนี้ นะฮะ เอามาลงตรงนี้นะครับผมนะฮะ ง่ายๆครับอันนี้คือแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆเลยนะฮะ นะครับผม แล้วเวลาเราเปิดเครื่องนะฮะสังเกตง่ายๆนะฮะตอนแรกผมก็เคยสงสัยนะว่าไอมันมาจากไหนไอมาจากเครื่อง แล้วมันมีจริงๆหรอเนี่ยก็เลยสงสัยแต่เราเปิดเครื่องขณะติดเครื่องนะครับมันจะมีไอระบายฮะ ไอระบายออกมาจากรูนี้จริงๆนะเห็นจริงๆเลย นะครับการันตีได้เลยว่าเห็นจริงๆเป็นระบายไอออกมานะครับ ตัว 2.5 ไอมันจะค่อนข้างจะไม่เยอะ แต่ตัว 3.0 จะเห็นได้ชัดนะครับว่าไอออกมาเยอะมากนะฮะ ดังนั้นเป็นเหตุให้ที่เราต้อง ล้างท่อไอดีนะครับแล้วก็ปล่อยไอลง นะฮะ แต่ ในคลิปนี้ผมยังไม่มีการล้างท่อ ไอดีนะเขาก็คือระบายไอมาก่อนนะฮะ โอเคนะครับนี่คือไอมันจะลงตรงนี้
แล้วตัวที่มันท่อไอมันจะเข้าเทอร์โบแล้วก็อุดไว้นะฮะ คลิปก็คลิปเดิมแต่สายตัวนี้ที่ผมปักไว้ให้เนี่ยนะฮะสายมันจะค่อนข้างจะใหญ่กว่าสายเดิมนิดนึงนะครับผมตัวเนี้ยตัว คลิปเดิมของ มันเนี่ยของที่ติดมากับเครื่องเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้ผมก็เลยต้องไปซื้อตัวนี้มาใหม่นะฮะหาได้ตามร้านวัสดุทั่วไปนะครับผมเอามาใส่เลยตัวรัดท่อนะฮะแล้วก็ขันให้แน่นนะครับพอประมาณพอตึงๆมือนะฮะ ก็ขับดูแล้วมาเป็นอาทิตย์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ที่จะมีปัญหาต่อไปมันก็คือตัวท่อตัวนี้ครับที่จะมีน้ำมันเยอะมาเราต้องเปลี่ยนนะฮะ เครื่องยังทำไม่ได้ทำอะไรมากกับเครื่องตัวนี้นะฮะค่อยๆทำไปด้วยงบประมาณนะ ก็ วันนี้ขอฝากตัวสายระบายไอกับตัวจุกปิดนะครับเข้าเทอร์โบไว้นะฮะ นะครับสายต้องการตัวนี้ครับใครต้องการสายตัวนี้ผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ